เร็วกลัวนะนั่นกลัวอยู่ ไปส่งไปจับให้แม่หน่อย
ไม่ ไม่
จับไหมลูก
ไม่จับ
สวยไหมคะ
ด้วย
สวยแล้วทำไมไม่จับอ่ะ
ไปจับเร็ว
เอามาเลี้ยงไหมลูก เอาไหม
ไปเร็วสงสารมันนะไปแล้ว
แม่
เอาถึงเสื้อแม่
ชอบไหมลูก
อันนี้
ทำไมล่ะ
ข้าว
ทำไมจะกินข้าวเลยเหรอมันกลัวนะน่ะตุ๊กแกเนี่ยเขาเรียกตุ๊กแก
สวัสดียังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ